แค่ใกล้จะมืดแล้วรีบไปซื้อของมากินดีกว่าหิว เฮ้เฮ้เฮ้ฉันได้เหยื่อรายต่อไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้โดนแน่ฉันจะเอาไปอยู่ด้วยให้หมดเลยเอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีใครเดินตามเลยอะ ไม่มีหรอกมั้งคงคิดไปเองรีบไปซื้อของดีกว่า พี่คะขอเอาฮอทดอก รสธรรมดาแล้วก็น้ำบลูเบอร์รี่ค่ะงั้นเชิญไปนั่งตรงนั้นเลยไหมครับอ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบทำไปให้นะครับคุณลูกค้า มันนั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเค นั่งเสร็จแล้วหิวจะแย่เลย เมื่อไหร่จะเสร็จนะ เย้จะได้เงินแล้วดีใจจังเลย แต่ก็ง่วงแล้วเหมือนกันนะเนี่ยรีบทำให้ลูกค้าดีกว่าจะได้กลับบ้านไวๆ ฮอทดอกธรรมดาแล้วก็ น้ำบลูเบอร์รี่สีฟ้า ถ้าหยิบผิดนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยเอาไปให้คุณลูกค้าดีกว่าคุณลูกค้าครับได้แล้วนะครับอ้าวดีใจจังเลยได้กินแล้วกินเลยดีกว่างำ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 อร่อยจังกินน้ำด้วย งำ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 อร่อยจัง ไปจ่ายเงินดีกว่า นี่ค่ะพี่เงิน นี่ค่ะเงิน อ๋อครับครับ พอดีง่วงไปหน่อยขอบคุณที่ใช้บริการนะครับอ๋อค่ะไปก่อนนะคะต้องรีบกลับบ้านค่ะเย้ได้เงินแล้วดีใจจังเลยกลับบ้านดีกว่า ทำไมมันดูมืดๆนะตอนนั้นยังไม่มืดเลยยังมีไฟสว่างอยู่เลยรีบเดินไปดีกว่าจะได้กลับบ้านไวๆ เฮ้เฮ้โดนแน่ เด็กคนนี้ รีบเดินไปดีกว่า เริ่มกลัวแล้วเนี่ย เอ๊ะเมื่อก่อนทำไมไม่ถึงบ้านสักทีเดินต้องยาเดินไกลแล้วนะเนี่ยเฮ้รีบแปลงตัวเป็นแม่ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโดนแน่เด็กคนนี้ อ้าวนี่ลูกทำไมไม่รีบกลับบ้านล่ะ เอ้าแล้วแม่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยหนูก็จะรีบกลับบ้านไง เอ้า โอ เค เอางั้นไปสวนสนุกกันไหมเดี๋ยวแม่พาไปเอง เย้หนูอยากไปอยู่พอดีเลยแต่ว่ามันมืดแล้วนะไม่เป็นไรหรอกเอ้าแล้วแม่พาหนูมาที่นี่ทำไมเนี่ยนี่มันป่านะฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ใช่แม่ของเธอไงล่ะฉันเป็นผี ฮะผีเหรอ ฉันกลัวมากเลยอ่ะจะหนีไปทางไหนดีผีหลอกอ่ะ ฮะฉันฝันร้ายเหรอเนี่ยโหใจหัวใจแทบวายบ๊ายบาย